ขั้นตอนการบรรจุและส่งตัวอย่าง Covid สิบเก้า ep.2 เช็ดทำความสะอาดถุงซิปชั้นที่ สาม ด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง โซเดียมไฮโปคลอไรต์และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ เช็ดทำความสะอาดถุงมือด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ นำซองตัวอย่างใส่ในกล่องโฟมที่มีไอซ์แพ็ค ปิดฝากล่องโฟม ใช้เทปสีน้ำตาลพันรอบรอยต่อของฝาให้แน่น นำใบนำส่งใส่ในซองติดบนฝาด้านนอกกล่องโฟมให้เรียบร้อยด้วยเทปกาว นำกล่องโฟมใส่ในถุงพลาสติก รัดด้วยหนังยาง